ต้นฉบับคลิปจาก s a m i n a t i o n ให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณโดครับผม
Hello everybody ได้เวลาประชุมฆาตกรรายเดือนแล้วอ่าฮะฉันดีใจนะที่ยังเห็นทุกคนอยู่ยังปลอดภัยนะแล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยมึงเป็นผู้เล่นปลอมตัวมาป่ะไม่ใช่ผมเป็นฆาตกรนะผมเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งมาสมัครไงมึงเป็นคนสัมภาษณ์งานกูเห็นนี่มึงแกล้งกูปะเนี่ย
ไอหมอนั่นเป็นใครวะ ไม่รู้ไม่เคยเห็นแน่
เฮ้ผมเป็นฆาตกรจริงๆนะ
ฮ่านายนี่เองฉันนึกออกแล้ว นายคือสุดยอดฆาตกรที่ยิงเสือดำตายในป่าใช่ป่ะ
เฮ้นั่นไม่ใช่ผมนั่นมันคนชื่อเปรม
อย่าพูดชื่อไอ้สัตว์มันเสี่ยงคุก สาเหตุที่พวกเราทุกคนต้องมารวมตัวกันในวันนี้ก็เพราะว่าฆาตกรเพื่อนของเราคนหนึ่งเดโมกอร์กอนมันหายตัวไป
เดี๋ยวนะมึงรู้ได้ไงว่ามันหายตัว
ใครบอกให้มึงเถียง
เออกูขอโทษจะขึ้นเสียงทำไมเนี่ยอย่างที่รู้กันแล้วนะทุกคนเพื่อนของเราคนหนึ่งเดโมกอร์กอนได้หายตัวไปซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฉันเดาว่ามีความเป็นไปได้อยู่สองอย่างอย่างที่หนึ่งไอ้พวก Netflix มันตัดจบหนังเรื่อง The Stranger Things เพราะรายได้ขาดทุนนั่นทำให้เดโมกอร์กอนหายไปด้วยหรืออย่างที่สองถูกเลเทอร์เฟสจับทำซอยจุไปแล้ว
เฮ้ทิ้งกูได้ไงวะเนี่ย ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำหรือเปล่าว่ากลับไปเช็คที่บ้านแป๊บแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
อย่างน้อยก็เอาหัวกลับมาให้ด้วยนะ
ไม่ได้ทำเว้ย
โอเคชัดแล้วสรุปว่าเดโมกอร์กอนถูกเดเทอร์เฟสจับทำซอยจุไปแล้วแต่อย่างน้อยที่สุดก็เราจะเก็บเขาไว้ในใจและระลึกถึงเขา อย่าพูดแบบนั้นถึงคนตายสิว่ามันเสียมารยาท
เอาละพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เรามาร่วมไว้อาลัยกับเดโมกอร์กอนกันเถอะ อย่างน้อยเขาก็เป็นฆาตกรที่ดี ณอีกด้านหนึ่ง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสงสัยแล้วสิว่าทำไมฉันถึงไม่ได้กลับไปเป็นฆาตกรนั่นก็เพราะว่าฉันเขียนหนังสือชีวประวัติของฉันเองอยู่นะสิสั่งซื้อได้ที่ Play Store หรือ App Store นะจ๊ะติดต่อมาตอนนี้ส่วนลดฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้าเอาล่ะถึงเรื่องที่ทุกคนสงสัยกันแล้วสินะว่าทำไมฉันถึงไม่ได้กลับไปเป็นฆาตกรให้พูดตามตรงนะทำไปแม่งก็เหนื่อยเปล่าอ่ะไม่ว่าใครชนะแม่งก็เหมือนเดิมอ่ะกูเลยช่างแม่งเลยเราออกไปหารายได้ทางอื่นดีกว่าบอกตรงๆเขียนหนังสือรวยกว่าเยอะอ๋อเรื่องราวเป็นงี้เองเหรอโอเคทุกคนสรุปเดโมกอร์กอนยังไม่ตายและยังไม่กลายเป็นซอยจุแต่มันลาออกแล้วไปเป็นนักเขียนแล้วเอาล่ะเรื่องที่สองเรื่องต่อมานี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากถ้าพวกเราตัดสินใจเรื่องนี้พลาดแล้วก็พวกเราทั้งหมดตายแน่
อย่าบอกนะเรื่องที่มึงไปอาบอบนวดเมียมึงรู้แล้วนะ <laughs> หยอกเล่นหรอกนะ
<laughs> มึงอะขำแต่ถ้าเมียกูรู้กูตายจริง
บูไอคนกลัวเมียแค่นี้ก็กลัวหรอว่ามึงออกจากแก๊งออกไปเลยไป
เฮ้ยกูละเหนื่อย
พอหยุด
ต่อแล้วนะเรื่องนั้นก็คือแผนจัดการเกม Friday the thirteenth ของเจสันพวกเราทั้งหมดที่นี่จะบุกไปถล่มเกมของมันแต่เดี๋ยวสิเรามาเกมฆาตกรเหมือนกันนั่นเราควรสามัคคีกันเข้าไว้ไม่ใช่ละ
แต่เกมฆาตกรอันดับหนึ่งมีได้เกมเดียวไว้
ใครส่งข้อความเนี่ยวะเฮ้อเมียกูส่งข้อความมาบอกว่าคืนนี้นอนนอกบ้านแย่แล้วมันรู้เรื่องอาบอบนวดได้ไงวะเป็นฝีมือใครกันแน่ใครเอาเรื่องนี้ไปบอกเมียกู